สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีไลฟ์สด ไลฟ์สด หลังจากที่ไม่ได้ไลฟ์มานาน
สวัสดี ค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีไลฟ์สด ไลฟ์สด หลังจากที่ไม่ได้ไลฟ์มานาน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีไลฟ์สด ไลฟ์สด หลังจากที่ไม่ได้ไลฟ์มานาน
มามาเที่ยวทะเลค่ะ
คืออยากอยากจะส่งภาพในวินาทีนี้ให้ ให้พี่โก้ให้น้องให้ เอฟ ซี ผู้มีโอกาสได้เข้ามาชมแบบ ในวินาทีนี้ครับ วินาทีปัจจุบันนี้ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเราบันทึกไว้ คือวินาทีนี้ครับ วินาที บันทึกการเดินทาง วินาที บันทึกความทรงจำ วินาที ผลิตความสุข ปลุกพลังสร้างกำลังใจ มีเพียงหาดทรายทะเล สายลมและสองเรากับ กับอะไรนะ มีเพียงหาดทรายทะเลสายลม กับสองเราและก็ผู้คนอีกมากมายครับ ใน ที่แห่งนี้ ที่นี่หาดเจ้าสำราญครับ จังหวัดเพชรบุรี วินาที วินาทีนี้เราก็ส่งความรู้สึกส่งรอยยิ้มในวินาทีนี้เป็นจริงๆเราไม่ได้ไม่ได้อัดคลิปเหมือนคลิปที่ผ่านมาแล้วเราก็พยายามที่จะจะส่งส่ง บันทึก ทุกอย่างทุกวิถีทางที่ที่มันจะทำได้ คือแบบบางครั้งแบบมันบางบางทีเราก็ไม่ได้เก็บรายละเอียดทั้งหมดอะแต่จังหวะไหนที่เราจะเก็บได้แล้วเราก็จะบันทึกได้ เราก็จะทำเพราะว่านี่คือรอยยิ้มรอยยิ้มแห่งความปิติสุขใจที่ว่าเรากลับมาดูอีกครั้งหนึ่งมันมันคือพลังมันคือมันคือกำลังใจให้เรา
ยังไม่เลิกอาชีพที่คิดไว้นะคะ เก็บขยะ
<laughs> ชึกขยะเยอะมาก
ลืมกระสอบเดียว <laughs> น่าเก็บ
ก็ให้ชมภาพไป เดี๋ยวพี่โก้ได้กลับมาดูน้องได้กลับมาดู <laughs> นี่นี่มันคือรอยยิ้มของเราความปิติสุขใจของเราในวินาทีนี้ เราก็เราก็ไม่รู้จะอะไรเอาอะไรมาอธิบายด้ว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 ยการแสดงออกด้วยใบหน้าด้วยรอยยิ้มของเราด้วยแววตาของเราด้วยคำพูดของเราด้วยท่าทางของเราว่าในวินาทีนี้เรารู้สึกยังไง
เปลี่ยน เปลี่ยนสถานที่ก็เปลี่ยนอารมณ์ค่ะเปลี่ยนบรรยากาศ
ใช่
เปลี่ยนความรู้สึก แค่เราไปรับสิ่งดีๆเข้ามาในหัวใจ มันก็ โอ้ย พองฟูกระปรี้กระเปร่ากระตู้ฮู้มากมาย แล้วจะ แล้วแต่ใครจะเอาคำพูดไหนมาพูด นั่นคือความสุขในหัวใจนั่นเองค่ะ วันนี้ถ้าเกิดคุณคิดว่าคุณทุกข์มาก ลองดูคนที่คุณเขาทุกข์กว่าเรา แล้วคุณจะยิ้มได้ แค่นี้เอง
ค่ะน้องถอดรองเท้าไปเดินสัมผัสทะเลชม มาแล้วเหยียบทะเลครั้งแรกครับ
จืดเลย
มาแล้วมาที่นี่น้ำทะเลอาจจะจืดก็ได้ <laughs> เดี๋ยวน้องน้องไม่ได้ใส่รองเท้าผ้าใบน้องไปเดินลงทะเล ได้มากระเป๋ามาค่ะ โอ้คุณเลี้ยงกระเป๋ามา เอากระเป๋าไปด้วยเหรอ อย่า สัมผัสทะเลแล้ว
นะครับขอประชาสัมพันธ์ครับสำหรับนักท่องเที่ยวครับที่เดินทางมาเที่ยวพักผ่อนที่ทะเลเจ้าสำราญนะครับ ท่านใดที่จะลงเล่นน้ำทะเลนะครับขอให้ท่านสวมเสื้อชูชีพทุกท่านครับ
ห้ามลง
เสื้อชูชีพยังให้บริการอยู่นะครับ
ห้ามลงห้ามลง
ใส่ได้เราไม่ได้เล่นทะเล
ยืมฟรีครับบัตรประชาชนของท่านหนึ่งใบครับ
ไม่ได้ห้ามลง
เขาให้เขาให้ถ้าจะเล่นน้ำทะเลให้ใส่เสื้อชูชีพเขาไม่ได้ให้ลง
พร้อมเบอร์โทรศัพท์ที่ติดต่อได้นะครับเอาชูชีพไปสวมใส่ครับเพื่อความปลอดภัยในการเล่นน้ำทะเลครับ
สั่ง
ยืมไปแล้วช่วยดูแลรักษาครับเวลาท่านนำชูชีพส่งคืนนะครับทำความสะอาดเสื้อนะครับ ล้างน้ำทะเลนะครับเสื้อครับแล้วก็ยกมือสูงครับอย่าเลื่อนทรายเปื้อนทรายครับแล้วก็มาคืนที่จุดเสื้อชูชีพครับ นำกระดาษขาวๆที่เจ้าที่ให้ไปครับนำกลับมาด้วยครับเพื่อที่เราจะหาบัตรประชาชนให้ท่านง่ายๆนะครับ
ให้ภาพ ให้เสียงให้บรรยากาศเล่าเรื่อง
สำหรับเสื้อชูชีพนะครับวันนี้เราเก็บไม่เกินหกโมงเย็นนะครับวันเสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดนักขัตฤกษ์ครับเราเก็บตั้งแต่แปดโมงครึ่ง
ยังไม่มีแค่กลิ่นที่จะผ่านเข้าไป แล้วเราจะไปเจอกันใหม่ไลฟ์หน้าคลิปหน้าครับ
ถึงหกโมงเย็นครับ
สวัสดีคร
วันธรรมัดาครับแปดโมงครึ่งถึงสี่โมง
บ
ดีค่ะ
ครึ่งนะครับให้บริการทุกวันครับเพื่อความปลอดภัยของนักท่อง
กดไปไหน
เสร็จสิ้นไหมคะ
เที่ยวครับ
เสร็จสิ้น สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีบันทึก สวัสดีประวัติศาสตร์ เอ่อประวัติศาสตร์ ที่นี่ ดำเนินสะดวกณราชบุรีครับ เรา กะว่าเราจะมา ดูตลาดน้ำดำเนินสะดวกปรากฏว่า ไม่มีอะไรเลยครับ เพราะว่าสถานการณ์ ปัจจุบัน แต่เราก็ มาเติมพลังครับเท่ากับว่าขับรถมากินก๋วยเตี๋ยวเรือ เขาบอกเตี๋ยวเรือ เตี๋ยวเรือจัดมากำลังสั่งก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวเรือ ก๋วยเตี๋ยวเรือรสเด็ด